สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้น้ำแน่ channel ครับผมพามาเที่ยวจะพามาเที่ยวน้ำตกตาดไฮนะครับอยู่ที่ บ้าน บ้านโนนยางนะครับ อำเภอ น้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในขณะที่เรา ไปเที่ยวน้ำตกเราก็แวะ จิบกาแฟก่อนนะครับผม ที่มีร้านกาแฟอยู่ ใกล้ๆกับ ทางขึ้นน้ำตกนะครับเป็นร้านจิบกาแฟแลเขานะครับผม ผมจะพาดูบรรยากาศที่นี่นะครับ ที่นี่น่าสนใจมากติดมี ลำคลองเหมือนทะเลสาบเลยครับผม แล้วก็มีวิวภูเขาที่เป็น เขาที่เป็นชายแดนครับผมชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ทีนี้ เราก็จะมี ลูกค้ามีแขกมา ถ่ายรูปมาเซลฟี่นะครับผมเพราะว่าที่นี่
วิดีโอตัวนี้
มีมีวิวที่สวยงามนะครับผม
สวยงาม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับผม
สวัสดีนะ
มีพ่อใหญ่เล่ครับผมพ่อใหญ่เล่กับ เฮียบอยอุบลครับผมพา ลูกๆหลานๆมาเที่ยวนะ
อืม
ครับ ตอนนี้เราก็พาให้ดูบรรยากาศสักขณะที่แวะซื้อกาแฟครับผม สักพักเราจะพาท่านผู้ชมไป ที่น้ำตกตาดไฮครับ วันนี้เรามารถตู้ครับผม นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ ลมเย็นสบายครับ ช่วงนี้เป็นวันที่ เจ็ดที่แปดครับผมเดือนกันยายนนะครับผม
วันนี้วันที่หก
วันที่หกเนาะ
วันที่หกเดือนเดือนเก้า
อ่าเดือนเก้าเดือนกันยายนหยุดชดเชยสงกรานต์นะ
หยุดชดเชยสงกรานต์ครับ
เออครับผมเราก็เลยมีโอกาส อ่าพาทีมงานมาเที่ยวครับทีมงานของน้ำแน่ channel ครับมารถตู้เลยครับผม นี่นะครับ อ๋อตอนนี้คึกคักน่าดูครับข้างในรถครับ
บ่มากล้องบ่มากล้อง บ่มากล้องแต่ว่าบ่ยอมมัน้
ตอนนี ทีมงานเต็มรถครับผม สักพักเราจะพาไปนี่นี่ครับเต็มรถก็ ทีมงานของน้ำแน่ channel ทั้งหมดครับ โดยเฉพาะนี่ครับโชเฟอร์คนขับรถครับผม
โชเฟอร์ เด่นพี่เสื้อ
โอ้ สวัสดีครับ
วันนี้พาไปเที่ยวครับ
ช่อง
ช่องรถ
โป๊
พระคุณแม่
โป๊รถตู้พระคุณแม่ครับผม
เที่ยวน้ำตกตาดไฮครับมื้อนี้
เออ
บ่บ่ช่อง เดี๋ยวลงเดียวกันเหรอ
มีแล้วมีช่องแล้วบอลงตะมือพุ่นละ
เออ นี่เป็น บรรยากาศที่น้ำตกแล้วครับผม เราพาท่านผู้ชมเดินสำรวจก่อนเลยครับ ตอนนี้มี พ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กมาเที่ยววันหยุดครับ ก็มาเล่นน้ำที่นี่ เป็น แนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารครับผม ที่จะมี ความร่มรื่นความอุดมสมบูรณ์ของ แหล่งธรรมชาติครับผม น้ำตกเย็นเย็นสบายมากครับ ตอนนี้อากาศ เย็นน้ำเย็นน้ำ กำลังพอดีครับไม่ไม่เยอะเกินไป ตอนนี้เป็นช่วง หน้าฝนอยู่แต่ฝนไม่ชุกมากก็เลยน้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็ยังมีพอพอให้เล่นครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนต้นเดือนกันยายนครับผม ก็ยังอยู่ในช่วงหน้าฝนอยู่นะครับ ตอนนี้ผมผ่านลงไปด้านล่างด้านล่างก็จะเป็นคล้ายๆ แอ่ง แอ่งลาบๆนะครับผม แล้วก็มี ที่เล่นเด็กเล่นได้ครับน้ำไม่ลึกเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็น บรรยากาศมุมสูงมุมกว้างครับ
อ้าวบ่ได้บ่ได้
เยเล่สิเมากาแฟได้ครับจะกระโดกหลาย เออเมากาแฟได้ครับ
ฮะ
เออ
หน้าเริ่มเมาแดง
เออโอ้สงสัยเมากาแฟแล้ว
บ่บ่แม่นนั่น
เออ
เมื่อเช้าบ่ทัน
กาแฟ
เออ
บ่ได้กินกาแฟนำ
เออ ก็เลยเฝ้าเฝ้ากระดกกาแฟยังไงนะครับ เป็นทีมงาน ของน้ำดื่มสิรินทิพย์ครับผม
ครับผมบ่ได้มาพักผ่อน
เออ ครับมื้อนี้มันหยุดครับ หยุดพักผ่อนพ่อใหญ่เล่มาจากเทียแล้วครับ
มาสองเทื่อครับ
อ๋อสองเทื่อแล้วเนาะ
เป็นจังไหนแนะนำ
เออเป็นยังไงแนะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอยู่
การท่องเที่ยวของ การให้
มาสองเที่ย
อบตโคกสารเนา
เอ่อ ตอนนี้
แต่มื้อนี้
บ่ต้องแห้งเนี่ย
เออ
ครับครับตอนนี้อยู่ในเขตของรับผิดชอบของพ่อใหญ่เล่ครับบ้านโนนยางครับ
โคกสะอาด
เออครับเป็นไง
ที่ฝากฝังเรื่องหยังครับฝากฝังเรื่องหยัง
บรรยากาศดีป่ะครับตอนนี้
อยากให้พี่น้องเฮาตำบลโคกสะอาดหันมากินสลินทิพย์แหน่
เออ เออ
โอ
เออ
โอ
ครับ
้ย
้เป็นยังไงล่ะ
เออ
คือตอนนี้เห็นโฆษณาน้ำตกอยู่โฆษณาน้ำดื่มก่อนเลย <laughs> โอ
ก่อนที่ว่าน้ำตกนะว่าดิ
้ เออ
เด้อ
เออเด้อ
เอาต้องมาหันกันครับ
กินน้ำก่อนเราค่อยมาเที่ยวน้ำตก
เออ ฟังแม่น
ถามว่าโฆษณาน้ำซิลินทิพย์นี่มันดีจังไหนครับ
เออ เออ
มันดีจังไหน
บ่มี บ่มีน้ำแข็งกะ
ให้ให้ให้
เออ
บ่มีน้ำแข็งกะกินกินได้กินแซ่บ
อธิบายให้อธิบาย
เอ
กินนัวครับ
อ
ให้
เออ
กินแซ่บกินนัวเนาะ
อธิบายให้พี่น้องคุณฟัง
เด้อพี่น้องเด้อ
ใสสะอาดได้มาตรฐาน
แม่น
น้ำดื่มสิรินทิพย์
แล้ว นำซิลินทิพย์นี่
เออ
ไป อิหยังเกาะเจ้าไปหยังเกาะว่างั้น
ไป
ไปตรวจสอบ
ไปตรวจสอบคุณภาพ
แมนคุณภาพ
คุณภาพน้ำทุกปี
เออ
แมน
ครับ
เออ
ผ่านอยทุก
ผม
ว่าไปว่าไป
ปีเลย
เอ่อผ่านมาตรฐานครับ
เออ
หมอย่างเล่นอยู่ทุกมือ
เออ
เออ
แม่น
หมอย่างเรียน
เออ
เออ
อาทิตย์หนึ่งหมอมาเยี่ยมอยู่สองเทื่อครับ
เออ
เออ
ขนาดคนโซ่กินแล้วยังหายหรือว่าจังไดครับ
ใคร เอ่อเจ้าเจ้าของโรงงานเป็นไข่บ่ครับเพิ่งมาเยี่ยมดูเนี่ย
บอครับผมมาเบิ่งน้ำ มาตรฐาน
เออ มาตรฐานนะ
เด้อพี่น้องเด้อ
เออครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอ อของฝากจากเยเล่นะครับผม
อ่า
เมื่อกี้ผมบอกให้เราฝากโฆษณาเรื่องน้ำสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกเพิ่น
เออ
ต้นนี้ว่า
โฆษณาน้ำดื่มเลย
ต้นนี้บ่ปั้นใด
เออตัวนี้บ่ปานใด <laughs> ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาแต่น้ำก็อยากให้กินทุกคน
เออ งาน
อืม
ครับผม นี่เป็นเฮียบอยอุบลครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ๋อ
อ่า
นี่ไก่ช่องน้องไหม
ช่องตอนตอนนี้ช่องไหนนะครับใต้ช่องตั้งเราไป
ช่องตอนนี้บ่ทันมีครับ
บ่ทันมีเนาะ
ถ้าสิให้ฝากเรื่อง
เออ
น้ำตกตาดไฮมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของตำบลโคกสะอาดอยากฝากกันดูแลช่วยรักษา
ครับครับ ครับ
เต็มกล่องดีแต่ว่า
ความสะอาดผู้ใดมากอ่ะ
ครับ
ตอนนี้มันมันยังบ่ทันเป็นทางการปานใดนะครับคือว่า
อ๋อบ่ทันพัฒนาปานใด
เออผู้ใดสิมาเที่ยวมาหยังก็ฝากฝังว่ากิน
เออ
ขนมกินหยังจังซี่ก็
เออให้ให้
ให้ให้เอาไปกินช่วยเอา
เออเก็บขยะกลับไปพร้อม
แม่นครับช่วย
เอ่อบ่
ดูแลรักษาความธรรมชาติช่วยกันนะครับอ่า
อย่าอย่าทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับเนาะ
โอ้อย่าลืมส่งสติกเกอร์ตบมือฮู้
อ่าแล้วก็
ไว้เพิ่นได้ด้วยนั่น
ที่นา อาจจะเป็นนายก
เออ ในอนาคตครับ
บ่แม่นคือ อนาคตนี่มันมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ถ้าเฮา
เออ
อ่าตำบลโคกสะอาดเฮาช่วยกันคือว่า
เออซอยกันพัฒนาซอยกันโปรโมท
เอ่อแม่นแม่นช่วยกันพัฒนาโปรโมตให้มันเป็น
เนาะ ซอยกดไลค์กดแชร์
แหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วก็เออ
เออ
ไอ้ชาวบ้านก็สิได้มีรายได้นะครับผู้ใดเขาเขามาก็สิได้ค้าขายได้หยังได้เออบ่ต้องไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะครับ
เออ เออแมน เออ อย่าลืมแชร์คลิปจาก YouTube
อย่าลืมแชร์ อ่าช่องน้ำแน่
ช่อง
channel ครับ
อ๋อช่องน้ำแน่ channel เนาะ
กดไลค์กดแชร์ครับให้มัน
อ่า
ให้มันฮู้นะครับ ว่าน้ำตกตาดไฮตั้งอยู่หม้องใดนะครับ
เออ ครับผมตั้งอยู่หม่องใดล่ะครับตอนนี้คนบ่ฮู้เด้อครับ
ได้มาเที่ยวได้ ตั้งอยู่ ตั้งอยู่ไสเนี่ยเลย
<laughs> บ้านบ้านโนนยางเนาะ
ฮะ
บ้านโนนยางในเขต
เออสถานที่อยู่ไสล่ะเนี่ยเลย
เขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร
เออ
โอ้โหคือกันเด้อ
บ้านโนนยางตำบลโคกสะอาด อำเภอน้ำขุ่น
น้ำใสแล้วก็
เออ
มีความอุดมสมบูรณ์
ครับผม
ไปนอนกรอบเลย
เป็นธรรมชาติอีหลีครับ
ครับธรรมชาติดี
ย่างกรอบย่าง
เขาไปเลี้ยงน้องเขา
มานี่
ครับ
ไปตะบนน้ำแนวแบบ
ย่างเพราะมัน
เออ
เนื้อมันจะแข็งแข็งน่ากินเจ้านะ
ของผู้ใด
ตะโกกว่า
กับทีมงานมาลองกองแกงครับผม
มีกำลังกอง
ครับ
เออ
สวัสดีครับ
แกง
กับทีมงาน
รถตู้คุณแม่ครับ
รถตัวคุณแม่เบอร์โทร
รถตู้พระคุณแม่
วันนี้ก็หยุดครับพาทีมงานมาเที่ยวน้ำกันกับ
เออ
โรงน้ำดื่มที่ยินทิพย์ครับ
เออพาทีมงานมาเที่ยว
อ่า
ตอนนี้ ธุรกิจมีรถตู้แม่นบ่ครับรถตู้แลน
แมนแมนครับ
จาก อุบล
ไปเขตมีรถแล่นไปกลับทุกมื้อครับ
อ๋อจากอุบลราชธานี
พร้อมต้อนรับพี่น้องในทุกมื้อ
อ่าพร้อมรับเหมาทั่วประเทศ
บ่ว่าสิ
อ่าพี่น้องมาท่องเที่ยวจะพาลูกพาหลานมาเที่ยวน้ำตกก็เชิญอยู่ได้ครับพิกัดโนนยางครับ
แม่นครับ อืม
เออ
ใครก็ใครก็ไปหางบ่ได้เสียเงิน
หรือว่า หรือว่าสิ
เออ
ไกลๆหมอไปได้ครับ
ส่งฮอดหมองฮอดบอล
อืม
ครับ บริการทั้งวัน
เออบริการฮอดหมองฮอดบอลเลยครับ
บริการถึงบ่อนนี่เอาแต่ผู้สาวเลยครับบ่อน
ทีมงานเอออ๋อตะผู้สาว
รักแม่มันมา
ทีมงานรถตู้พ่อคุณแม่นะครับ เบอร์โทร
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
เก้าเก้าสามแปดครับ
เก้าเก้าสามแปดครับ
ถ้าบ่มีถ้าถ้าเบอร์
โทรได้ตลอดครับรถวิ่งทุกเมื่อครับ
ถ้าเบอร์นี้บ่ติดมีเบอร์สำรองบ่ครับ
อ่ามีรถแลนซุมือครับ
เบอร์เดียวเลยครับติดตลอด
อ่าเบอร์เดียวติดตลอดครับบ่มีว่าบ่ติดครับ
อ่า
ตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเดิน ขึ้นไปยังข้างบนนะครับ เป็น ทางต้นน้ำที่ไหลลงมานะครับ น้ำใสมากครับผม โอ้ยโอ้ย จะมี โขดหินครับผม มีความเป็นธรรมชาติมากครับ เอาโดดเลยครับโดดเลยตูม สนุกสนานนะครับเด็กๆมาเล่นน้ำที่นี่ น้ำไม่ลึกครับผม น่าจะระดับเข่าระดับเอวของเด็กเอง ทีมงานนักท่องเที่ยวครับ ก็มีที่
โอ้ยตังเนี้ย
นั่งพักพาลูกพาหลานมาเล่น
หนาวถึงแล้วจังหน่อยเนาะ ตก เนาะ ตกมันจะไม่เหยียบ
โอ้ยนี่นู่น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 เย็นเย็นเย็น อ่า <laughs> เย็นมากเย็นมาก เนี่ยนะครับ อ่า นักท่องเที่ยวมาหลายแล้วครับผม ตอนนี้ หลังฝนตกครับผมก็ มีนักท่องเที่ยวมีวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆก็มาเล่นน้ำกันครับผม ตอนนี้มาเยอะแยะครับ ก็อย่าลืมครับผม สถานที่แห่งนี้เปิดทุกวันครับผมที่น้ำตกตาดไฮนะครับผมที่บ้านโนนยาง ตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับผมก็จะมีวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษามาหลายกันแน่จักหน่อยนะครับ ครับผม ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามช่องนําแหน่ channel ของเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมด้วยบรรยากาศของน้ำตกตาดไฮที่อำเภอโนนยาง ตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อย่า กดติดตามแล้วก็ กดแชร์ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องนําแหน่ channel ของเรา เพื่อที่จะสร้างสรรค์ นำเสนอคลิปดีๆต่อท่านผู้ชมในโอกาสต่อไปครับผม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ